สีสันและรสชาติที่หลากหลาย ต่างที่ต่างร้อยพันรสชาติ นักปรุงต่างต้องการได้มา พร้อมความสดใหม่ เราจึงต้องคัดสรรความสดจากทั่วโลก GO Wholesale พร้อมเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับทุกคน อาณาจักรอาหารสด House of Fresh ที่สดจากไร่ สดจากฟาร์ม สดจากทะเลน้ำลึก และปลาไทยสดๆ บริการตัดแต่งอย่างมืออาชีพ และสะดวกด้วยระบบการจองคิว เพราะความสดคือรสชาติแท้จากธรรมชาติที่ต้องดูแลอย่างพิถีพิถัน สดที่พร้อมให้ทุกคนได้สร้างสรรค์ สดเพื่อทุกรสชาติที่สดใหม่ สดครบทุกมิติแห่งรสชาติ สดเพื่อให้ ให้ความสดที่นี่เป็นจุดเริ่มต้นของทุกมื้อ ในอาณาจักรอาหารสด House of Fresh ที่ GO Wholesale